สวัสดีครับ ตอนนี้งูเหลือมที่มันติดตะข่าย ผมกำลังจะ ทำบ่วง เนาะทำบ่วง เพื่อจะจับมันไปปล่อยในป่า นะครับ เด็กๆไม่ควรเข้าใกล้นะครับอ่าอันตรายมากนะเนี่ยดูมันเตรียมฉกนะครับเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมันเตรียมฉกแล้ว เด็กๆห้ามเข้าใกล้นะครับ อ่ามันม้วนตัวละ อ่า อ่ามันเตรียมฉก เอาบ่วงเข้าคอมันเลย ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ เรียบร้อยนะครับ แต่ผมไม่กล้าจับคนเดียวนะ เดี๋ยวมันจะ รัดผม อ่า